โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับรับในส่วนลูกซองม่วงฟรีๆถาวรแล้วก็จะมีอีก skin ใหม่หลุดมาล่าสุดนะครับสำหรับ skin ปืน G36 ถาวรฟรีๆนะครับใครอยากไล่อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอพามาอัปเดตในส่วนของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาภายในสัปดาห์นี้กันก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นท่าทางที่พี่เต้นอยู่เลยนะครับนี่ปะนี่โอ้โห ท่าทางเหมือนเล่นแบบเจ็ตสกีแล้วจับหมานะครับดูอย่างเท่ นะครับท่าทางนี้เนี่ยจะอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะนะครับท่าทางใครอยากดูว่ามาวันไหนก็สามารถไปดูในเพจ Garena Free Fire Thailand ได้เลยเนาะนะครับนี่ก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นี่นะครับผมพี่ไปลอง ใน rank ในอะไรมาเนี่ยนะครับตอนกดใช้เนี่ย วิ่งมันตอนเราวิ่งอ่ะมันกดใช้ไม่ได้นะครับมันกดใช้ตอนเราเดินอยู่เฉยๆได้นั่นเองประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าทางตรงนี้นะครับนี่ดูเป็นไง โอ้โหโคตรจะเท่เลยนะบอกเลยว่าโคตรจะเท่นะครับแล้วก็ในส่วนอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับผม ทางด้านของ skin ปืนลูกซองยาวนะครับ skin ปืนลูกซองยาวตัวนี้นี่มีเอฟเฟกต์ด้วยเวลายิงนะครับมีเอฟเฟกต์เสียงด้วยนะครับผมใครอยากดูสามารถไปดูใน TikTok ได้เลยพี่รีวิวไว้แล้วนะครับสำหรับ skin ปืนลูกซองยาว M1014 นั่นเองนะครับนี่ค่า stat ก็คือ damage บวก2แม่นยำ-1นะครับเจาะเกราะบวกอีก1นั่นเองนะเวลาถือประมาณนี้โอ้โหโคตรจะเท่เลยดูดิเท่ไหมล่ะโอ้โหเท่จัด บอกเลยว่าเท่จัดๆเลยนะครับสำหรับ skin ปืนลูกซองยาวหมาชิบะนั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้ทีนี้มีอะไรอีกนะครับก็จะมีชุดนะครับมีชุดหมาชิบะนะครับพี่เปิดให้ดูเลยนะครับเอาหัวดีกว่าเนาะหัวหมาชิบะอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนทำไมเลื่อนไม่เจอ ปึ๊บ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  โหทำไมหาไม่เจอ มันจะเป็นหัวชิบะหรือมันอยู่หน้ากากวะ แป๊บนึงนะมันอยู่หน้ากากนี่ไงอยู่หน้ากากนี่เจอละ5แล้วก็ใส่แบบรวดเร็วนี่จะเป็นชุดนี้ เป็นไงเท่ปะ โอ้โหหัวอย่างเท่ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับย้ำว่าใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดหมาชิบะนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี skin ร่มนะครับ skin ร่มชูชีพนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ skin ร่มอยู่ไหนเอ่ย skin ร่มอยู่นี้แล้วก็อยู่นี้นี่ไง skin ร่มหมาชิบะนะครับดูดิโอ้ โคตรจะเท่เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรจะเท่แล้วก็อีก2อย่างก็คือตอนนี้เข้ามาแล้วอยู่ในส่วนตู้ lucky นะครับตู้ lucky ตรงนี้นี่เป็นกระเป๋านะครับผมนี่มีเลเวลด้วยนะครับเลเวล1 2 3นะครับนี่ แล้วก็อีกนึงก็จะเป็นอันนี้นี่เลเวล1นะครับ2แล้วก็3นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับคร่าวๆเนาะนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมคร่าวๆหลักๆเลยแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเช็คก่อน อ่ะมีประมาณนี้นะครับมีท่าทางมี skin ล่มมีกระเป๋านะครับมีลูกซองยาวหมาชิบะนะครับแล้วก็จะมีชุด ชิบะนั่นเองนะครับประมาณนี้บอกเลยว่าโคตรจะเท่ดูนี่เต็มระบบเป็นไงมีท่าทางด้วย อุ้ยโคตรจะเท่ นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับภายในสัปดาห์นี้นั่นเองนะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยทางทีมงานนะครับได้หลุดแบนเนอร์กิจกรรมมาแล้วอยู่ในส่วนเข้ามาที่ปฏิทินนะปึ๊บแล้วก็เข้ามาที่ e-sport นะครับก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในส่วน กิจกรรมในส่วนแรกก่อนก็คือดูครบจบแจกกิจกรรมนี้หลายคนรู้กันดีก็คือถ้ายอดคนดูดูไลฟ์สดใน YouTube Garena Free Fire Thailand ครบยอด 100,000 จะได้รับของฟรีตามแบนเนอร์นี้เลย นะครับเดี๋ยวพี่จะอ่านรายละเอียดให้ฟังก็คือจะเป็นรอบ final นะครับผมวันที่ 15-16 ตุลาคมนี้เริ่มเวลาเที่ยงตรงนะครับดูครบจบแจกดูไลฟ์สดพร้อมกันรับไอเทมฟรียกเซิร์ฟนะครับวันที่ 15 มีอะไรนะครับวันที่ 15 เนี่ย ยอดครบ 40,000 คนขึ้นไปนะครับรับตั๋ว diamond 2ใบนะครับยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็ยอด 75,000 คนขึ้นไปรับกล่องลูกซองชาร์จ 5 กล่องฟรีๆเลยนะครับยกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับแล้วก็คนดู 100,000 คนขึ้นไปรับไปเลยนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อ 2 ใบยกเซิร์ฟเหมือนกันโอ้ยรอบนี้แจก 2 ใบเลย นะครับแล้วก็ วันที่ 16 ตุลาคมเหมือนกันครับผมนี่ตั๋ว diamond 2ใบกล่องลูกซอง2 5 กล่องนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นบัตรสร้างห้องอีก2ใบฟรีๆเลยยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายคืออะไรอันสุดท้ายเป็น skin ปืน G36 ถาวรเป็น skin ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมค่า stat คือระยะบวก2เจาะเกราะบวก1นะครับความเร็วเคลื่อนที่ลบ1นะครับอัน skin ปืนตัวนี้เนี่ยก็คือถ้ายอดคนดูครบ 100,000 คนทั้ง2วันวันที่15แล้วก็วันที่16เนี่ย จะแจกฟรียกเซิร์ฟเลยได้ถาวรด้วยสำหรับ skin ปืน36 G36 นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับดูครบจบแจกพี่มาอธิบายให้ฟังให้เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวหลายคนไม่เข้าใจนะครับวันที่ 15-16 เตรียมรอหน้าจอใน YouTube ได้เลยนะครับ stream ผ่าน YouTube นะครับผมไม่ใช่แฟนเพจนะครับเขาจะนับยอดจาก YouTube นะครับแล้วก็อย่าออกจาก stream ด้วยนะครับเดี๋ยวคนดูจะไม่ครบนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมที่2คืออะไรกิจกรรมที่2ก็จะเป็นกิจกรรม Speed Rush นะครับเร็วแจกจบนะครับใครเข้าห้องเร็วที่สุดรับ skin ปืนฟรีถาวรเลยนะครับอ่ะกิจกรรมนี้เล่นยังไงพี่อธิบายก่อนว่า สิ่งที่แจกก็จะมีลูกซองม่วงถาวรนะครับ แล้วก็จะมีกล่องลูกซองม่วง10กล่อง5กล่องมีตั๋ว diamond 3ใบนะครับผมมีตั๋วโกอีก3ใบแจกฟรีๆนะครับก็คือใครที่เข้ามาคนแรกเนี่ยได้รับในส่วน skin ลูกซองนะครับถาวรเลยลูกซองม่วงถาวรคนแรกนะ เขาจะสร้างห้องนะครับผมเขาจะสร้างห้องอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเนาะนี่โอเคก็คือเขาจะสร้างห้องมาแบบนี้เดี๋ยวพี่สร้างให้ดูเลยแล้วกันยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยเนาะอ่ะโอเคพี่สร้างห้องเปิดเลขเลยแล้วกันเนาะเผื่อมีคนเข้ามาอ่ะพี่จะอธิบายให้ฟังปั๊บโอเคพี่สร้างเสร็จแบบนี้ ทีมงานเขาจะสร้างแล้วก็ล็อกรหัสผ่านไว้ใช่ไหมทีนี้เขาจะบอกพร้อมกันปุ๊บแล้วก็เราเนี่ยแย่งกันเข้า ใครที่เข้ามาคนแรกนะครับอ่ะสมมติพี่เข้ามาคนแรกปุ๊บนี่เข้ามาคนแรกยืนอยู่คนแรกเลยพี่ก็จะได้รับลูกซองม่วงถาวร คนเดียวเท่านั้นส่วนคนที่2นะครับคนที่2ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะคนที่2ถึง5จะได้เป็นกล่องซองม่วง5 10กล่องนะครับผมได้คนละ10กล่องเลย2ถึง5นะแล้วก็6ถึง10ได้5กล่องนะครับได้ทุกคน ระดับที่6ถึง10นะครับแล้วก็11ถึง20ได้เป็นตั๋ว diamond คนละ3ใบนะครับแล้วก็21ถึง48ได้รับตั๋วโกคนละ3ใบฟรีๆเลยนะครับกิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่15นะครับถึง16ตุลาคมเลยนะครับก็จะมาพร้อมกับกิจกรรม ดูครบจบแจกนั่นแหละนะครับมันจะเป็นกิจกรรมคั่นเวลานะครับเป็นกิจกรรมคั่นเวลาใน live stream การแข่งขัน Free Fire Pro League รอบ final นั่นเองนะครับเข้าใจกันง่ายๆเนาะนะครับก็อย่าลืมเข้าไปดู stream กันด้วยนะเพื่อจะเข้าไปในห้องเพื่อจะลุ้นรับ skin ปืนถาวรนั่นเองนะครับบอกเลยว่าได้จริงแน่นอนนะเพราะว่า banner หลุดมาแล้วนะครับลูกซองม่วงเนี่ยจะมาทุก season เลยของการแข่งขัน Pro League แต่ละ season นั่นเองนะครับรอบนี้ก็มาเป็นแบบเดิมนั่นแหละนะครับนี่นะครับเข้าคนแรกก็คือรับไปเลยลูกซองม่วงถาวรนั่นเองนะครับพี่ก็มีแล้วแหละนะครับผมเนาะแต่ว่ามาบอก น้องๆว่ามันจะมาในส่วนกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เห็นปะอันนี้พี่สุ่มกล่องเดียวแล้วนะ60เพชรในร้านค้าโคตรดวงดีนะครับพี่ก็ได้ไปเลยนะครับผมประมาณนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ